มีความภูมิใจที่นำเสนอนะครับในส่วนของ Investment Property Program นะครับที่เราเป็นเจ้าตลาดอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งที่เราทำสิ่งที่เราคิดเนี่ย เราคิดให้ลึกนะครับคิดให้รอบนะครับทำเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ในโปรแกรมใหม่ที่เรียกว่า Universal Investment Property นะครับหรือ UIP นะครับคือการลงทุนนะครับที่รวมเอาตัว property ในหลายรูปแบบมารวมกันนะครับซึ่งสามารถพบได้โครงการเดียวนะครับในประเทศไทยก็คือ Origin ทองหล่อ World นะครับ จะเป็นการ Sell and Lease Back นะครับ Unit นะครับเพื่อ Create ผลตอบแทนจากการเช่าให้กับตัวนักลงทุนนะครับตัวนักลงทุนเองเนี่ยมาถือโฉนดร่วมกับเรานะครับเราก็มาบริหารนะครับ Partial ของการนำ3 Product มารวมกันนี่ก็คือพื้นที่ที่เป็น Commercial นะครับพื้นที่ที่เป็น Mall ที่เรียกว่า 10 Avenue Lifestyle Mall เนี่ยก็จะได้ค่าเช่ามาจากพวกร้านอาหารนะครับพวกร้าน Fine Dining ร้าน Michelin Star ที่นิยมนะครับที่จะมาอยู่ในใจกลางทองหล่ออันนี้ก็จะเป็นผู้เช่าหลักในส่วนของ Service Office นะครับก็แน่นอนทองหล่อเองเนี่ยเป็นย่านที่ Work and Life นะครับมีทั้ง Work มีทั้ง Play แล้วก็เป็นย่านที่ทุกคนเนี่ยอยากเข้ามาอยู่มาทำงานนะครับ สิ่งที่เราทำก็คือเป็น flexibility ส่วนหนึ่งเพื่อให้ พื้นที่ทองหล่อเนี่ยได้มีออฟฟิศนะครับเราทำ 10 Avenue Service Office ขึ้นนะครับก็คือเอา unit ที่มันเป็น unit Office เนี่ยมาทำเป็น Parcel นะครับห้องหนึ่งเนี่ยประมาณสัก 60 ตารางเมตรนะครับการทำ Parcel สามารถ combine ได้ 60 120 180 ตารางเมตรนะครับมันก็จะมี flexibility แล้วก็มีสัญญาเช่าที่มี flexible ก็จะก่อให้เกิดตัว rental income ที่สูงกว่าปกตินะครับแล้วก็ในส่วนของ Grand Hampton ที่เป็น Service Resident นะฮะอันนี้เองเนี่ยก็แน่นอนเรามี ความภูมิใจในความสำเร็จของ Origin เนี่ยเราทำ Service Apartment ในทองหล่อ 5 อยู่แล้วนะครับวันนี้ก็ running อยู่ประมาณสัก 80 กว่าเปอร์เซ็นต์สำหรับ Stabit Suite นะฮะเราเอาความรู้ประสบการณ์ตรงนี้มา run ตัว Grand Hampton ตรงนี้ต่อนะครับสำหรับ expat ชาวญี่ปุ่นที่มีความต้องการเช่านะครับในพื้นที่ที่ดีที่สุดอย่างทองหล่อเนี่ย ทำให้ Occupancy เนี่ยแม้จะเกิดโควิดเองเนี่ยก็เป็นตัว protect ทำให้ค่าเช่าเนี่ยเข้ามาอย่างสม่ำเสมอนะครับจะเรียกว่า Universal Investment Property ของเราเนี่ยเป็นการรวมเอาค่าเช่าจาก ตัวสินค้าของเราเนี่ยทั้ง Commercial นะครับ Office นะครับแล้วก็ Residential นะครับเอามารวมกันนะครับหักค่าใช้จ่ายนะครับแล้วเอามาปันผลนะครับเอามาส่งนะครับในส่วนของค่าเช่าที่เป็นเหมือนลักษณะประหนึ่งเงินปันผลเนี่ยให้กับผู้ถือหน่วยหรือผู้ถือโฉนดนั่นเองนะครับผู้ถือโฉนดเนี่ยเขาก็ถือไปว่าเขามีกี่ตารางเมตรนะครับ คนที่ลงทุนในอพาร์ตเมนต์นะครับ Service Apartment หรือลงทุนในออฟฟิศหรือลงทุนในพื้นที่ร้านค้าเนี่ยก็จะได้ผลตอบแทนในอัตราเช่าเนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับเท่าๆกันนะครับก็ถือว่าเป็นการกระจายความเสี่ยงโดยสมบูรณ์ว่าคนที่สนใจลงทุนอยู่แล้วเขาอาจจะมีพอร์ตทั้งหุ้นมีทั้งทองมีทั้ง พวก commodity หรือพวก Bitcoin Cryptocurrency ก็ตามนะครับ ในภาวะที่เงินเฟ้อสูงนะครับผมก็แนะนำว่าเรามี real estate นะครับมันเป็นตัว protection ตัวเงินเฟ้อได้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง supply disruption ที่เกิดจากตัวสงครามรัสเซียยูเครนหรือปัจจัยเรื่อง pandemic ของโควิดก็ตามนะครับ เราเป็นการลงทุนระยะยาวนะครับสิ่งที่เราทำก็คือ Sell and lease back 10 บวก 10 ปีนะครับเอามา mix รวมกันนะครับเพื่อให้เกิดผลตอบแทนที่กระจายความเสี่ยงโดยสมบูรณ์นะครับมันเป็นที่มาของตัว Universal Investment Property นะครับมาแก้ pain point นะครับสำหรับการซื้อ คอนโดมิเนียมหรือซื้อ real estate เพื่อปล่อยเช่า single unit นะครับสมมุติว่าเราไม่มีคนเช่าเราก็จะไม่ได้ผลตอบแทนเลยนะครับแต่วันนี้เนี่ยเรามีผลตอบแทนที่มาจาก source of income อีก 3 อย่าง ก็คือพื้นที่ retail พื้นที่ออฟฟิศแล้วก็พื้นที่ที่เป็น service apartment นะครับเอามารวมกันนะครับแล้วกระจายผลตอบแทนเนี่ยให้ทุกๆคนเนี่ยได้เท่าๆกันนะครับซึ่งอันนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้วเกิดขึ้นวันนี้แล้วแล้วก็เกิดขึ้นบนทำเลที่มีศักยภาพที่สุดของกรุงเทพนะครับอย่างทองหล่อนะครับ ขอบคุณครับ